ตอนนี้กำลังจะลองหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแคนะฮะแล้วก็ หลวงพ่อผลแห่งวัดท่ากวดนะครับ กำลังจะลอง วัตถุชิ้นแรกก็คือหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแคนะฮะ รุ่นแม่ศรีสุขสร้างนะฮะ เนื้อผงเป็นผงมึง ขอบารมีหลวงพ่อกวยมาประสิทธิ กระจุยแล้วไหม
ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป
ชิ้นที่สอง เป็นเหรียญนะฮะ อยู่ไหม
อยู่
เฮ้ยทำไมงวดนี้อยู่วะ ไม่มีกระโดนเลยเลยวะ
สวดมาดี สวดมาดี เรียบร้อยอันนี้แตก
แตกไหม
แตกที่กลาวมาเนี่ย
อันนี้เนื้อผง
เนื้อผง เรียบร้อย จบ ชีวิตเรื่อง
อันนี้หลวงพ่อกวยนะเว้ย
เฮ้ยใช้ได้เว้ย ใช้ได้
ที่ว่าเก๊เนี่ย ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะฮะเป็นรอยแบบนี้ครับ ส่วนเหรียญเฮ้ย
เฮ้ยหลวงพ่อผลน่ะ
มึงขี้เหรียญให้กูหน่อยเลย เหรียญหลวงพ่อกวยเนี่ย
แล้วตะกรุดหลวงพ่อผลไปไหน
ไปแล้วกระจุยแล้ว
กระเด็น
เนี่ยเหรียญหลวงพ่อกวยนะฮะโดนยิงไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้สึกครับ
แม่สีสุกเละ
โอเค ทำไมเองตอนลองเป็นคนละอย่างกูละวะ
ต่อแล้ว
เนี่ยเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นสีสุกเนี่ยลองนะฮะยิงไม่สะทกสะท้านพลาสติกไม่ทะลุนะฮะ
หาไฟฉายดิหาไฟฉายดิ
ชัวร์ เนี่ยตอนนี้หาอะไรวะ
หาไอ้พวกผลเนี่ย
อ๋อตะกรุดเหรอ
หาตะกรุดจะบอก
เดี๋ยวหาไฟฉายก่อน
ผมกระจุยไปแล้วมึง
ไม่
มันยังอยู่อ่ะ
น่าจะอยู่
น่าจะอยู่
แล้วก็ไม่กระเด็น
จมเป็นกองทราย
ไม่กระเด็นนอกเลย
เย็นออกอ่ะ
กระเด็นออก
เย็นมันพลาสติกก็มั้ง
เดี๋ยวหาไฟฉายก่อนเดี๋ยว
นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะฮะ รุ่นสีสุกนะฮะลองแล้วนะครับ อัดเต็มเต็มพลาสติกก็ไม่ทะลุนะครับ ชัวร์ๆครับ
เฮ้ยตรงนี้ต้องมีไฟฉายมันอยู่ไหนวะ
นี่ครับ
ตอนแรกเนี่ยลองต้องทุ่งนานี่ลองในบ้านนี่รู้สึก ถ่ายทำไม่ถนัดเดินที่แคบ เข้าทรายเลย ไม่น่าอยู่ในทรายมั้ง
มันกระเด็นอยู่งูนเปล่างูนอ่ะ ตายไม่นานกระเด็นเอาเป็นข้างงูนอ่ะ ตอน
หาตะกรุดหลวงพ่อผลอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
หนีไปแล้วมั้งไปถามแล้วว่ามีป่ะน้อง
ไปฉายเปิดนี้พี่
หาไม่เจอเราอ่ะ
เปิดโทรศัพท์เลย
อยู่ไหน
เปิดล็อกเลยเปิดล็อกเลย เฮ้ยเปิดล็อกเลย ปัดหน้าตัว
อ่ะ
ปัดอีกที รูดตัว L รูดลงข้างนี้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 ตัว L ตัว L
L L
เออ ไม่ขึ้นอีกทีนึงอันนี้เอามานี้ดิอันนี้อันตรงกลาง
อันกลาง
อ๋อ
ตรงกลาง
L
ไม่ใช่
นี่เหรอ
รูดขึ้นไป รูดขึ้นไปเลย ไม่ใช่รูดโทรศัพท์ขึ้นไปขึ้นหรือลงไม่รู้
เดี๋ยวกำลังหาตะกรุดหลวงพ่อผลอยู่
เครื่องไม่เหมือนกันเล่นไม่เป็นว่ะ แต่ของเราก็ไม่เห็นนะโทรศัพท์ อ๋อ ครับนี่เนี่ย
อันนี้ยิง เชื่อแน่พระวิหารหลวงพ่อกวยเหรียญยันนี้ มหายัน รุ่นแม่ศรีสุขสร้างนะฮะ ใช่เหรียญให้มึงไป นี่มอบให้คนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะฮะเหรียญ หลวงพ่อกวยรุ่นศรีสุข
หนึ่งชิ้น
ครับ
อยู่
เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นศรีสุขนะฮะ ถุงพลาสติกนะฮะ
เป็นลูกเหรียญ
ที่ใส่เหรียญนะดูรอยกระสุนนะฮะ เนี่ยฮะ
ถือว่าอยู่ใช้ได้
ไม่มีคำว่าสะเทือนนะฮะเนี่ยฮะ รอยกระสุนก็มีให้นะฮะ
ถุงพลาสติกไม่ขาด
นั่นนะ
ใช้ได้ใช้ได้ผ่านคุ้มครองปลอดภัยได้
อันเนี้ยใช้ได้รุ่นหลวงพ่อกวยรุ่นศรีสุขนะฮะ ไม่หาก็ไม่รู้จะหายังไงละของดี
นี่ผ่
เราไม่ใช่พุทธพาณิชย์นะไปเอาที่วัดนะครับ
านกองสมัครเวทแล้ว
ไปบูชาที่วัดนะครับเนี่ยดูรอยกระสุนนะครับ รอยกระสุนนะฮะให้ดูชัดๆนะฮะ ไปเต็มๆนะฮะรอยกระสุน
โอ้กี้ลืมว่ะ
ขอเอาเหรียญหน่อยนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ครับ
โอ้กี้ลืมเลย
รุ่นสีสุขนะครับเนี่ย
เอาสองกล้องเลย
นี่นะครับหลังยันนะฮะเหรียญมหายันหลวงพ่อกวย
รุ่นเดียวกับพ่อกวย
รุ่นสีสุขนะครับ
กูเอิบโอ้ยหลวง
รับรองได้เลยครับว่า
เคยเห็นไหม
เอิบเขาเล่นกันนะ
ยิงทีเหรียญกระดอนเข้ามาที่ปากกระบอกปืนเลยครับสู้
ลืมเมื่อกี้ลืม
แล้วนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งฮะที่ยิงแล้วถุง ก็ไม่ออกปืนออกนะฮะแต่ ผลปรากฏว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยฮะถุงพลาสติกก็ไม่เป็นไรอ๋อนี่มีรอยเหมือนกันรอยกระสุนเหมือนกัน ไม่แต่ไม่ใช่รอยเป็นรอยอะไรวะเนี่ย
รอยปืน
แต่ปอกกล่องนึงแตกนะฮะแต่กล่องไม่แตกเลยพลาสติกยังอยู่ นี่ใส่อยู่ในกล่องนะฮะ แล้วก็ยิงไปปรากฏว่ามีอันหนึ่งแตกนะฮะกล่องพลาสติกแตกแต่พระไม่เป็นไรแต่กล่องหนึ่งไม่แตกเลย
มันเป็นตำหนิ
ไม่มีอะไร
มันเป็นตำหนิมาใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับ ขอจบแค่นี้ก่อน
แกทำมา
นี่ เพื่อนๆที่ช่วยกัน มาทดลองนะฮะ
ชายใจพระชายใจพระ
คราวนี้เราก็
เสริมเลเซอร์
หายใครข้องใจสักทีว่าของใครดีไม่ดีนะฮะ